สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้ค่ะ มีพัสดุมาส่ง สองห่อนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะจากห่อเล็กนี้ก่อน อันนี้น่าจะเป็นขาตั้งกล้องที่พลอยสั่งมาอีกอันหนึ่ง เอ่อ พอดีว่ามันเกิดเหตุผิดพลาดทางเทคนิคอะ ไอ้ขาตั้งกล้องอันเก่าที่ซื้อมาที่สั่งมาก็คือเป็นขาตั้งกล้องสำหรับกล้องถ่ายรูปจริงๆ มันก็เลยไม่ค่อยสะดวกในการใช้งานเท่าไหร่นะคะ มาแล้ว อันนี้สั่งวัน น่าจะสั่งไปวันอาทิตย์นะ ได้ของแล้วทุกคนดู นี่ เขาบอกว่าเนี่ยหมุนอย่างนี้ ให้มันล็อก ถามว่าทำไมจะต้องซื้ออีกใช่ไหม เพราะว่ามีไอ้ขาตั้งกล้องบางอันนะที่ของพลอยอะ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาให้ดูอันไหน มีขาตั้ง มันไม่ใช่ขาตั้งกล้อง มันคือไม้เซลฟี่อันนี้นะคะ ยี่ห้อเนี้ยเนี่ย ยุนเทีทีเถง อ่านไม่ค่อยออกถึง เถง คืออยากบอกว่าเก่าแล้วนะ ตั้งแต่สมัยซื้อโทรศัพท์ แอล จี มั้ง แล้วเขาแถมมาให้เป็นแบบของแถมอะ มัน มันทนทานมากทุกคน แต่ปัญหาคือว่าต้องไปหาไอ้ตรงเนี้ยมาใส่ แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นของคุณภาพดีแล้วมีน้ำหนักนิดนึงอะนะ ไอ้ ไอ้ ไทรพอดธรรมดามันรับน้ำหนักไม่ได้ เพราะมันหนักเกิน พลอยก็เลยไปสั่งไอ้ตัวนี้มา เพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามันล็อกได้ตรงนี้ อย่างเงี้ย เออ มันดี อันนี้นะคะ ยี่ห้อ เทเลซินเนาะ อ่านไม่ออกว่ามันอ่านว่ายี่ห้ออะไร มันทำจาก เอ่อ อลูมิเนียมอลลอยนะคะ อ่า น่าจะ น่าจะ work แล้วก็สั่งไปแล้วได้ของเร็วมากเลยทุกคน มา เดี๋ยวมาต่อที่ item ถัดไปนะคะ ค่ะ ต่อกันที่ item อันนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นผ้าคลุมโซฟาที่พลอยสั่งมา เพราะว่าประสบปัญหาคุณนายลำดวนค่ะ คุณนายลำดวนชอบลับเล็บกับโซฟาอันใหม่ของพลอย นี่ มันเป็นแบบอย่างเงี้ย ไม่รู้มันจะนั่งสบายหรือเปล่านะ แต่ว่าเออมันก็ดูแบบมีความย้วยๆ ถามว่าทำไมถึงตัดสินใจซื้อไอ้หน้าตาอย่างนี้มาใช่ไหมคะ วันก่อนไปดูในพันทิปอะ ไม่ใช่พันทิป พูดผิดใน Facebook มีคนโพสต์เอ่อ รูปแบบผ้าคลุมโซฟาแล้วแบบเออมันมีแบบย้วยๆอย่างเงี้ยเพราะว่าเออมันก็น่าจะโอเคนะ อันนี้เขามีที่แบบไอ้ยัดๆเข้าไปให้ด้วย เดี๋ยวถ้าเกิดคลุม เดี๋ยววันไหนคลุมเสร็จแล้วพลอยถ่ายรูปให้ดูนะคะ วันนี้ขอจบคลิปการเปิดถุงช้อปปิ้งกับพลอย ขอแก้คำใหม่ ขอจบคลิปการ unboxing กับพลอย วันนี้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ